ดูคอนเสิร์ตมา กลับมาที่บ้านดูตัวเรานา อาจจะชมตัวเราเองกันไป เฮ้ยดูก็ดูแต่ยังไม่พอ พี่เบิร์ดอีกคนเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยขี้เลเหลือเกินนักเชียวกับเราอะ อีกวงบอดี้สลงสแลมอะไรนะ เห็นแล้วยังไม่หล่อเท่าเรา กูก้องฟ้าว่ายังมีค่าคนที่น่าจับตา บอกทั่วซอยว่ายังมีเราอีกคนที่น่าจะดัง ฝันวันหนึ่งตัวเราอาจจะมีคนเข้ามาสนใจเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย ศิลปินเดียวศิลปินเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้ยังไม่มีใครจอง ศิลปินเดียวศิลปินเดียวรูปหล่ออย่างเงี้ยยังไม่มีใครมอง ถ้าเต้นต่อตองนะเสียงแพทว่าดียังต้องชิดซ้ายไปเลยเออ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 รูปร่างหน้าตากันเป็นเพลงต่อเพลงฉันจะไม่เกรงไม่หวั่น ชักโค กูก้องฟ้าว่ายังมีค่าอีกคนที่น่าจับตา บอกทั่วซอยว่ายังมีเราอีกคนที่น่าจะดัง ฝันวันหนึ่งตัวเรานั้นอาจจะมีคนเข้ามาสนใจเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย ศิลปินเดียวศิลปินเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้ยังไม่มีใครจอง ศิลปินเดียวศิลปินเดียวรูปหล่ออย่างเงี้ยยังไม่มีใครมอง ถ้าเต้นต่อตองนะเสียงสัตว์ว่าดียังต้องชิดซ้ายไปเลย เออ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 รูปร่างหน้าตา เพลงต่อเพลง ไม่หวั่น รูปร่างมันต่างกันเป็นเพลงต่อเพลงฉันจะไม่เกรงไม่หวั่น
ผมครับ
เหนื่อยขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
ผมครับผมครับผมครับ
หนูหนูรู้สึกอายมากเลยค่ะพี่เบิร์ด
ไม่อายแต่เอาเอามีของรางวัลมามีของรางวัลมา
โอ้ โห
โอ้โห
สปอนเซอร์ด้วยนะคะพี่เบิร์ดกลัวเสียแรงค่ะ
มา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  มีเออเออเออ มามามา เอาใคร เก็บให้หมด เออเอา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 โหแฟนคลับเยอะเว้ยแฟนคลับเยอะเว้ย
โอ้โห
เอาเอาเต็มที่เต็มที่ให้รางวัลเต็มที่ให้รางวัลเต็มที่ ให้รางวัลเต็มที่
นี่
อ่ะโอเคโอเค อะไรโอ้โหนี่มันอะไรกัน ไม่ต้องแย่งกันครับไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคนได้ทุกคนได้สัมผัสศิลปินทุกคน ได้สัมผัสศิลปินทุกคนโอ้โหมึงเอ้ย โอ้ย
ไม่ไม่อยากประกาศเลยว่าอยู่สายงานไหน
ขอขอบคุณมิตรรักเพลงเพลงทุกท่านเลยนะครับ ขอขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ครับ ลักษณะการเต้นของพี่อู๋เมื่อสักครู่เนี้ย กินน้ำยาล้างห้องน้ำไปป่ะ มันเหมือนแบบมันจะอักกระอ่วนหรือแบบมันอะไรจะ บอกไม่ถูก
มันเป็นยูนิคครับภาษาวัยรุ่นครับภาษาวัยรุ่นครับพี่เบิร์ด
เออเอออันนั้นเข้าใจแต่ปากไปโดนอะไรมา อะไรนะ กองเชียร์เหรอ ไปล้างท้องโรงพยาบาลเมโยเลยใครจูบไปคนนี้ไปล้างท้องโรงพยาบาลเมโย
พี่พี่เบิร์ดต้องเข้าใจนิดนึงว่าว่าแฟนคลับ
ครับ ผมไม่เข้าใจครับ ครับ
ครับ
แล้วแต่พี่ฮะเชิญครับ เชิญครับพี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขอแนะนำตัวหนึ่งว่ามาจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบอกชื่อผอไปด้วยว่ามาจากสายงานไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะ
Calm down calm down
พูดอะไรพูด
อ่า ก็กราบสวัสดีนะครับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ
ครับ อืม
อ่ากับผมชื่ออ่าชื่อเล่นชื่ออู๋นะครับ
อ่า
ชื่อจริงชื่อนายพรชัยกล่อมสูงเนินนะครับอยู่สังกัดนะครับสำนัก สื่อสารองค์กรและลูกค้าสัมพันธ์นะครับมาจากกองสื่อสารองค์กรซึ่งมี ไอดอลนะครับอันนี้อันนี้คือไอดอลไอดอล คือได้รับการ train
รู้นี่กูกลับมาตั้งแต่ตะกี้นี่แล้ว
เขาเขาถึงบอกว่าหัวหน้าเป็นยังไงลูกน้องเป็นอย่างนั้น
เออเอ๊ะ ลักษณะเหมือนมีความรู้สึกเหมือนชมยังไงก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
แต่ไม่ค่อยแน่ใจ
ดูเงินเขาไม่ธรรมดาแค่เงินก็ยังไม่ธรรมดา
โอ้ตอนนี้ก็เริ่มหายใจไม่ออกแล้ว
และตอน และตอนนี้เนี่ยแบงค์เนี่ย
องเต็กด้วยค่ะ
ตรุษจีนที่ผ่านมาพอดีมันเหลืออยู่
อ่า
แล้วจะไปแยกยังไงระหว่างของจริงกับของปลอมตะกี้พูดว่ายังไงนะ หัวหน้า
ครับ
สายงานเป็นยังไง
ครับ
ลูกน้องก็จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ท่านผู้ว่าครับผมไม่ได้พูดนะครับท่านครับ ท่านผู้ว่าครับด้วยความเคารพครับผมไม่ได้สอนเด็กนะครับไม่ได้สอนเด็กแล้วเราสายงานตรงกับผู้ว่า แล้วคือ โอ้พูดอะไรไปทำไมคิดอะไรบ้างหรือเปล่า
ย้ายย้ายย้ายไปอยู่นราธิวาสเลยไหมคะพี่เบิร์ดอย่างเงี้ย
เขา
อะไรนะ
อ๋อยังไม่ได้
กระเป๋าตังค์ผมก็ไม่ค่อยได้พก ด้วยความเคารพจริงๆ
เป็นโทรศัพท์มือถือก็ได้
โอ้โห ยังไม่ได้ให้รางวัลจริงเหรอ คือด้วยความเคารพจริงๆคือไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดใครให้รางวัลนักร้องมากเกินไปท่านผู้ว่าการบอกเดี๋ยวจะให้สสสตรวจสอบทรัพย์สิน เพราะฉะนั้น <laughs> เป็นข้ออ้างที่ดีมาก <laughs> อ่ะขอคะแนนกรรมการเชิญครับ